สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องไออุ่นขอเล่าเรื่องของความร้อน ผ่านนิทานสั้นๆ ที่จะทำให้เราเข้าใจการถ่ายโอนความร้อนในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองนึกภาพว่าเมื่อน้องไออุ่นกำลังตักซุปร้อนๆจากหม้อขึ้นมา อุ๊ย ร้อนจัง อนุภาคชนกันส่งต่อพลังงาน นี่คือการนำความร้อนหรือ conduction ที่ความร้อนเดินทางผ่านการสัมผัสโดยตรง เหมือนกับตอนเราแตะช้อนร้อนๆนั่นเอง ต่อมาน้องไออุ่นมองกาต้มน้ำที่น้ำร้อนลอยขึ้น น้ำเย็นจมลง วนเวียนไปเรื่อยๆ นี่คือการพาความร้อนหรือ convection ที่ความร้อนถูกส่งผ่านโดยการเคลื่อนที่ของของไหลเช่น น้ำหรืออากาศ จากนั้นก็มีแสงแดดอุ่นๆ ส่องลงมาที่น้องไออุ่นโดยตรง ความร้อนจากดวงอาทิตย์ส่งมาในรูปคลื่น โดยไม่ต้องมีตัวกลาง นี่คือการแผ่รังสีความร้อนหรือ radiation สรุปได้ว่าความร้อนอยู่รอบตัวเราในรูปแบบต่างๆ น่าสนใจมากเลยนะคะ เรื่องนี้จะพาเราไปสำรวจความลับของความร้อนที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ